จุดจบงานนี้ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีมีโอกาสเป็นไปได้ถึง 99% เลยนะ ที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้จะไม่อยู่ในประวัติศาสตร์ของไทย แม้กระทั่งนายกคนที่ 31 ก็จะไม่อยู่ในประวัติศาสตร์ของไทยคอยดูแล้วกันนะฮะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีสืบสันดานนะครับที่มีการโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องพี่น้องลูกหลานนะเกิดขึ้นเป็นการสืบสันดานของนักการเมืองในประเทศไทย
ผมเข้าใจว่าในหลายคนที่มีจุดยืนกับอุดมการณ์เดียวกันก็มีวิธีที่ต่างกัน เราสำหรับผมแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย เราก็ต้องเลือก วิธีที่เราเชื่อว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุด บางทีก็อาจจะเป็นทางออกทางเดียวก็ขอให้ผลงานกับเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ทุก ความคิดเห็นนะครับจะเป็นคำด่าคำติชม ผมเป็นนักการเมืองมาเกือบ20 ปี นี่เป็นอาชีพที่ผมรักแล้วก็ผมก็ ยึดมั่นในอุดมการณ์ความคิดที่จะทำงานเพื่อประเทศมาโดยตลอด ก็ต้องทำงานนะครับ เราก็เห็นว่าจริงๆทั้งในส่วนของ ผมว่าวันนี้ให้คิดถึงบ้านเมืองเป็นหลัก ถ้าทุกคนมี คิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักอยู่ในใจเนี่ยมันก็สามารถทำงานด้วยกันได้
หลักในการทำครม.ครั้งนี้คิดว่าอยากเห็นอะไรมากกว่าอยากเห็นอะไรจากผลงานที่ตัวคนที่เลือกมาจะได้ทำต่อแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของทางที่เลือกหรือว่าที่ไว้คงเดิมก็ตามเนี่ยเห็นศักยภาพอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใครจะพร้อมทำงานอะไรเงี้ยก็หลังจากอยู่ในพรรคมาประมาณ3 ปีก็เห็นแล้วว่าแต่ละคนประมาณไหนยังไงแล้วรู้สึกว่า จริงๆแล้วก็อยากชนะเหมือนตอนที่คุณพ่อชนะเรา377เราจะได้ให้ทุกคนมีทุกตำแหน่งแต่ว่ามันก็ได้แค่ปริมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันค่ะของพรรคอื่นก็มีด้วยจะได้ให้ทุกคนได้แสดงความสามารถของตัวเอง นายกรัฐมนตรีคนนี้มีทีมที่ดีมากๆค่ะ
จริงๆด้วยความหวังดี หวังดีเพราะว่าผมเป็นคนยื่นเรื่องถอดถอนคุณเศรษฐา แล้ว ศาลมีคำวินิจฉัย ให้คุณเศรษฐาพ้นจากนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ด้วยเหตุแห่งการตั้งรัฐมนตรีที่ มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามเรื่องความไม่ซื่อสัตย์สุจริตและประพฤติผิด จริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
เราก็พูดตามข้อกฎหมายว่าการตรวจที่ดีนั้นเนี่ยตรวจอย่างไรมีหลายคนบอกอุ้ยตรวจอะไรกันนักกันหนา
อืม
เขาเป็นรัฐมนตรีก็ได้คนโควต้าสิ7 สส 8 สสต่อ1เก้าอี้อันนี้ทำให้การเมืองไทยมันล้าหลังอาจารย์
ค่ะ
ในสากลเนี่ยเขาเลยขั้นตอนนี้ไปแล้ว
อืม
รัฐมนตรีหมายความว่าจะต้องมาทำหน้าที่บริหารประเทศเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่ได้เลือกตามโควต้า แต่จะเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเช่นนักวิชาการ
อืม
เช่นผู้ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจ
อืม
มีความรู้เรื่องการเงินการคลังการเกษตรเทคโนโลยี มาเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
ของประเทศไทยยังล้าหลัง ใช้ระบบ ตั้งพรรคการเมืองจะทุนมาจากไหนไม่รู้ทุนเทาทุนดำทุนขาวทุนออนไลน์ทุนน้ำมันเถื่อนเสร็จแล้วได้พรรคก็ตั้งเสร็จซื้อเสียงแล้วก็ได้สส จำนวนเท่านั้นเท่านี้ก็หารสัดส่วนว่า8 ต่อ 1เก้าอี้ เป็นรัฐมนตรีได้แล้ว ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลย ปัญหาตรงนี้ทำให้การเมืองไทยวนลูปเรียกว่าวงจรอุบาท
ค่ะ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอันนี้เนี่ยถือเป็นการยกระดับมาตรฐาน เทียบเท่าสากล
ค่ะ
ซึ่งแต่ละประเทศมีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงยุโรปสหรัฐอเมริกานะถ้าอาจารย์จำได้ รัฐมนตรี ยุติธรรมนิวซีแลนด์นะ
ค่ะ
เมาแล้วขับถูกตำรวจจับลาออกเลย
อืม
ประเทศไทยลาออกไหมตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน อันนี้เป็นคดีเล็กน้อยเสียค่าปรับได้ไม่ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ถูกจับอย่างน้อย 2-3 คนตอนนี้ติดคุกอยู่คนหนึ่ง ประธานาธิบดีไต้หวัน เพื่อนที่เป็นที่ปรึกษา ทุจริต แกไปฆ่าตัวตายโดดตึกโดดเขาตาย ลีกอนยูสิงคโปร์ เพื่อนแกเป็นรัฐมนตรี นำของเข้าโดยไม่เสียภาษีแกปลดออกแล้วจำคุก
อืม
นี่คือมาตรฐานที่เขาเกิดขึ้นมา50 ปีแล้วนะ
มันเป็นเขาเรียกว่าคุณธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคม
ถูกต้องเลยอาจารย์แล้วนั่นแหละทำให้ประชาธิปไตยของประเทศเหล่านั้นก้าวหน้าไง
ค่ะ
ของเราประชาธิปไตยแต่ในนามแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์ระบบเทาๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีคุณเศรษฐา
ค่ะ
เป็นมาตรฐานผูกพันทุกองค์กร
ค่ะ
อย่างตัวคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถึงแม้หลายสื่อจะมองว่าเขามีโอกาสมากกว่า 99% ครับที่อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วแต่คุณเฉลิมชัยก็ถูกโยงว่า มีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดีหมูเถื่อนซึ่งเป็นคดีที่ใหญ่ระดับประเทศเพราะผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้เป็นเลขานุการส่วนตัวของคุณเฉลิมชัยและเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเฮียก้าวผู้ต้องหาชาวจีนที่นับถือเหมือนเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งของคุณเฉลิมชัยนอกจากนั้นคุณเฉลิมชัยยังถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับบัญชีทรัพย์สินที่แสดงต่อปปช.เพราะสมัยที่คุณเฉลิมชัยเป็นสสสมัยแรกได้แสดงบัญชีทรัพย์สินว่ามีที่ดินภบท5กว่า120ไร่ที่หัวหินแต่ตอนจะเป็นรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับไม่ปรากฏที่ดินนี้ในทรัพย์สิน แล้วที่สำคัญคำสัญญาที่ผูกมัดคุณเฉลิมชัยมาถึงทุกวันนี้คือสิ่งที่คุณเฉลิมชัยพูดเองบนเวทีหาเสียงเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2565 ก่อนการเลือกตั้งว่าหากพรรคประชาธิปัตย์ได้สสต่ำกว่าเป้า จะขอประกาศเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตแต่หลังจากนั้นก็มารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนนายกชายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งดูเหมือนจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนที่มีข้อครหาทางสังคมและวิญญูชนก็ตั้งคำถามกับเขาโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ภาคใต้โดยนายกชายครับเคยมีภาพถ่ายคู่กับโทนี่เตียวหนึ่งในอาชญากรข้ามชาติที่เป็นที่ต้องการของต่างประเทศเขาคือผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินและการทำธุรกิจผิดกฎหมายทั้งในพื้นที่ประเทศจีนและมาเลเซียโดยล่าสุดทางการไทยได้ทำการส่งตัวให้กับรัฐบาลจีนแล้วซึ่งมีการเปิดประวัติว่าเขาเกี่ยวข้องกับธุรกิจ entertainment เต็มรูปแบบที่ด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาด้วย
นี้ขออนุญาตอธิบายให้ชัดนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยต้องคดีอาญาใดๆเลย ทั้งชีวิตนะครับ ไม่ว่าฆ่าคนตายไม่ว่าค้ายาเสพติด ไม่ว่าอาญาใดๆเพราะถ้ามีคดีลักษณะนี้เราต้องมีหมายเรียก หรือมีหมายจับ ต้องไปรายงานตัวต้องพิมพ์ลายนิ้วมือผมไม่เคยมีเลย นะครับชีวิตผมมีคดีเดียวคือคดีการเลือกตั้ง คุณนวพลบุญญามณีฟ้องผมเรื่องเลือกตั้งนายกอบจ.สงขลาสุดท้ายศาลยกฟ้องเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วย ว่าจริยธรรมของนักการเมืองก็สำคัญครับ แต่จริยธรรมของสื่อก็เป็นเรื่องสำคัญมาก ผมนี่มีครอบครัวมีลูกมีภรรยา มีเพื่อนฝูง ผมมาจากการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนชาวสงขลาเลือกผมเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสงขลาทั้งสองสมัยติดต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าผมเกี่ยวพันกับลักษณะนี้ พี่น้องที่เลือกตั้งผมก็เสียหายไปด้วย ครอบครัวผมนี่เสียหายยับเยินอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอยากชี้แจงกับสื่อมวลชนว่าผมไม่เคยเกี่ยวข้องใดๆเลย แล้วผมพูดตรงนี้นะครับ คนที่ค้ายาเสพติดเป็นคนชั่วช้าสามานคบไม่ได้ แต่คนที่ไม่ค้ายา ถูกคนใดคนหนึ่งสื่อ บางสำนักใดสำนักหนึ่งทำให้คนเข้าใจว่าค้ายา ไอ้พวกนี้จะเลวร้ายกว่าพวกค้ายาอีก เพราะเป็นการทำร้ายคนทำร้ายสังคมนะครับผมอยากฝากไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนด้วย
คนร้อง
คนคลอดแล้วนะครับมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับบรรดาผู้ที่เป็นรัฐมนตรีทุกคนนะครับ แต่ว่าประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากในขณะนี้ก็คือว่าการมีโควต้า รัฐมนตรีที่ไปโยงกับตัวคนนะครับเดิมทีการแต่งตั้งรัฐมนตรีบ้านเราเนี่ยเป็นระบบโควต้าพรรคนะครับเอาจำนวนสสไปหารนะครับแล้วก็พรรคมีสสมากก็ได้มากนะแต่ปรากฏว่ารัฐบาลชุดนี้มีโควต้าบุคคล อันนี้ไปไกลกว่าโควต้าพรรคอีกนะครับหมายความว่าคนคนนี้เนี่ยตราบใดที่ยังเล่นการเมืองมีโควต้าเป็นรัฐมนตรีแน่นอน นะจะวิเศษวิโสแค่ไหนจะสามารถแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเขาสามารถที่จะกำหนด เครือญาติพี่น้องคนในตระกูล DNA เดียวกันสายเลือดเดียวกัน เป็นรัฐมนตรีได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของการเมืองไทยแต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหน ก็ให้ไปดูนะครับว่า โครงสร้างอำนาจของรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยอยู่ยังไง แน่นอนก็ต้องพบภาพของคุณทักษิณเงาของคุณทักษิณซึ่งไม่ใช่เงาแล้วนะครับเปิดตัวชัดแล้วตัวคุณทักษิณนั่นแหละที่ยังอยู่บนปลายพีระมิดของ อำนาจในรัฐบาลชุดนี้นะครับการเคลื่อนไหวการ แสดงความคิดเห็นการโชว์วิชั่น ของคุณทักษิณมันก็เหมือนกลับเป็นการบอกทิศบอกทาง รัฐบาลนะครับว่าจะทำอะไรต่อก็เลยทำให้ หลายคนอาจจะไม่แปลกใจหรืออาจจะไม่ตื่นเต้นกับโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับเพราะยังไงมันก็ยังเป็นภาพ ที่ถูกคุณทักษิณครอบงำอีกชั้นหนึ่งอยู่ นะครับนายกตัวจริงยังดูจะเป็นคุณทักษิณอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น รูปลักษณ์ของรัฐบาลรูปลักษณ์ของฝ่ายบริหารในการเมืองไทยที่ กลายเป็น มรดกกลายเป็นสมบัติของกลุ่มตระกูลทางการเมืองไม่กี่กลุ่มชัดเจนขึ้นนะครับ
ขอ3คำครม.ใหม่ชาวเน็ตก็เลยตั้งให้แบบแสบๆคันๆครม.สืบสันดานสืบทอดอำนาจตั้งแต่นายกรัฐมนตรีแพทองธารของตระกูลชินวัตร หลังราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากการตรวจสอบรายชื่อพบว่ามีรัฐมนตรีหน้าใหม่ในคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนางสาวแพทองธารจำนวน 11 คน และในจำนวนนี้มี2รายชื่อที่ชาวเน็ตสนใจและหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลคือนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นน้องชายของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกคนคือนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบุตรสาวของนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบทำนองว่าเป็นครม.ครอบครัวโดยหยิบยกชื่อของภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องสืบสันดานขึ้นมาให้ฉายาโฉมหน้าครม.ชุดใหม่โดยมีช่อนางสาวพรรณิกาวานิชอดีตสสอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่ก็ให้ฉายาครม.ใหม่3คำเช่นกันว่าสืบสันดาน
สิ่งที่สื่อต่างๆได้มีการทั้งบางคนก็บอกว่าเป็น คณะรัฐมนตรีครอบครัวนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีสืบสันดาน นะเริ่มต้นจากใครฮะเริ่มต้นจากอุ๊งอิ๊งฮะเป็นลูกของทักษิณชินวัตร นะจุลพันธ์อมรนิวัฒน์ ก็เป็นลูกของสมพงษ์อมรนิวัฒน์อยู่พรรคเพื่อไทย นะครับ ในขณะที่สรวงศ์เทียนทองนะก็เป็นลูกของสนอเทียนทอง นะครับ วีรศักดิ์นะฮะหวัง สุภกิจโกศลนะปรากฏว่าสุดาวันก็เป็นลูก นะครับในขณะที่ชวรัตน์แล้วก็อนุทินก็ชาญวีรกุลฮะ ก็พ่อลูกกัน นะครับในขณะที่ชาดาชัยเศรษฐ์ก็ต้องเอาลูกมา ซาบีนาซึ่งเป็นลูกสาวมา ในขณะที่เพิ่มพูนชิดชอบนะฮะก็เป็นพี่ชายของเนวินชิดชอบ นะครับธรรมนัสพรหมเผ่าเอาใครมาฮะเอาน้องชายฮะอัคราพรหมเผ่าน้องชาย นะครับอิทธิพลนะสิริรักธนากรนะ เอาลูกมานะครับ พ่อเนี่ยคืออิทธิพลนะลูกก็อรรถกร ในขณะที่บรรหารศิลปะอาชา ลูกก็วราวุธศิลปะอาชานะก็ปรากฏว่าเอาลูกมาเต็มไปหมดแหละ ลูกหลานนะก็เป็นการสืบสันดานกัน เป็นครม.ครอบครัวนะที่เอาญาติพี่น้องนะเข้ามาทำหน้าที่เป็นคณะรัฐมนตรี บริหารประเทศนี้สาเหตุหลักๆมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิดจากธุรกิจการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ใครซื้อเสียงได้มากได้คนของตัวเองเป็นสสมากกว่าไปช้อปปิ้งได้มากกว่า ช้อปปิ้งสสได้มากกว่าก็จะมีโควต้า เพื่อที่จะให้คนของตัวเองเข้าดำรงตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีใครเสียงมากสุดก็เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าธุรกิจการเมือง นะครับซึ่งปัจจุบัน พรรคการเมือง กลับกลายไปอยู่ภายใต้บริษัท จำกัด นะทั้งหมดเลยทุกพรรคการเมืองเลยเหมือนกันหมด นะครับ ตอนนี้มันเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะตอนแรกทักษิณก็จะลากยาวเลยลากยาวมาเลยว่าโอ้ยหลังวันที่15นะต้องก่อน ทหาร นะ ต้องเร่งไปหลังๆนะหลังวันที่15เพื่อที่จะให้ทหารเกษียณอายุราชการ เพื่อที่จะ ไม่เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นโอกาสเสี่ยงการรัฐประหารมีน้อยมีเวลาให้ทหารที่จะรัฐประหารก็มีเวลาไม่เกิน15วัน นะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองนะฮะมีโอกาสเป็นอย่างนั้น นะครับขณะเดียวกัน นะฮะเขาก็พยายามจะยื้อตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะไม่ยอมตั้งคณะรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าทูลเกล้าปุ๊บในวันที่3วันที่4เช้าโปรดเกล้าทันที นะครับ ในวันที่4นะครับ จากนั้นวันที่6เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณทันทีเลยเขาก็พยายามจะดึงเกมจะเลื่อนนู่นนี่นั่นจากเดิมจะเตรียมประชุม กันวันที่7นะก็เลื่อนทุกอย่างเลื่อนใหม่หมด นะครับแล้วก็จะแถลงนโยบายนะครับก็ทำอย่างรวดเร็วมาอย่างรวดเร็ว เกมนี้กำลังเข้าสู่เดดโซน นะครับหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่อไหร่เดดโซนเกิดขึ้นทันที นะครับการถวายสัตย์ปฏิญาณก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายนะที่เขียนไว้นะฮะจะต้อง ปฏิบัติตน นะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับนี่คือภารกิจที่เขียนในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 และคณะรัฐมนตรีต้องเปล่งเสียงให้ชัดเจน ที่จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เอาละนะเกมตอนนี้งวดงวดงวดคดีที่อุ๊งอิ๊ง นะฮะพร้อมคำตรีของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของอุ๊งอิ๊ง จุดจบงานนี้ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีมีโอกาสเป็นไปได้ถึง 99% เลยนะ ที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้จะไม่อยู่ในประวัติศาสตร์ของไทย แม้กระทั่งนายกคนที่31ก็จะไม่อยู่ในประวัติศาสตร์ของไทยคอยดูแล้วกันนะฮะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะเกิดจากถ้าคุณสมบัติขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าอุ๊งอิ๊ง จะไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ได้อีกต่อไปและชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31จะไม่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเดดโซนมาถึงแล้วจับตามอง ให้ดีอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อัปลีไป จันไรมา โอ้คุณพระเจ้าข้า โทอนิจจาเวรกรรม สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยโยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยโย สนุกสนานบันเทิงเริงใจอนาคตเมืองไทยอยู่ที่ใครบางคน จะดีเลวชั่วดีไม่สน คุณค่าของคนอยู่ที่คนของใคร เป็นเครือญาติเป็นลูกเป็นหลานก็สืบสันดานยาวนานกันไป ใครจะเก่งจะมาจากไหน ก็คงเป็นได้แค่ลูกน้องเดินตาม สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยโยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยโย อัปลีไป จันไรมา โอ้คุณพระเจ้าข้า โทอนิจจาเวรกรรม